สวัสดีครับพบกับรายการ BUFF TALK รายการที่เราจะถอดสมองแล้วมาลองคุยกันครับ แต่วันนี้พบกับ
ผมออฟช่างเมนครับ
คุณออฟช่างมีน
ครับออฟช่างเมน
มีนบุรี
ใช่เด็กช่างเทคนิคมีนบุรีครับ
อยากรู้ว่าวีรกรรมสมัยตอนเป็นเด็กช่างนี่ เป็นไงบ้าง
ผมผมไม่เอ่ยโรงเรียนแล้วกันนะครับผมย่านเดอะมอลล์บางกะปิครับ มาสามสิบได้
สามสิบ สามสิบต่อหนึ่ง
ผมหนึ่ง
แล้วอยู่ฝั่งหนึ่ง
ผมอยู่หนึ่ง
แล้วฝั่งสามสิบเป็นไงบ้างครับเรา
ผมปล่อยลำแสงไป
ปล่อยลำแสง
ตอนนั้น ผม น่าจะเป็น อุลตร้าแมนนะ ผมใส่อุลตร้าแมนไป
ปล่อยลำแสงใส่ทั้งสามสิบคนเลย
ผมกวาดอย่างนี้
กวาดกวาดเลย
ออกแนว
ไม่ต่อยไม่ได้ต่อยด้วย
ผมแค่พลังก็พอแล้วออกแนวไอรอนแมนที่ กวาดอย่างนี้
อันนี้เราดูการ์ตูนเยอะเกินไปวะ
ผมชอบดูไอรอนแมนผมต้องพอลำแสงโดนรถเมล์สายแปดเลย
ก็ไม่ได้ไม่นึกว่าเด็กช่างจะ ปัญญาอ่อนอย่างนี้ด้วย
แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับผมออฟแป๊บเดียวนะครับกับช่อง
ขอตัวแกงครับ
buffalogags ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ